โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำไอ้นั่นกันนะครับ เรียกว่ายังไงอะครับ Challenge มีหนึ่งอย่างนะครับ มินิบอกว่ากดกล่องสมบัติแล้วมี scammer มาวิ่งไล่อันนี้นะครับ มา พอทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ Open for free Robux กด Interact ปุ๊บ ก็จะมี scammer แต่ที่ให้มันพิมพ์แชท ที่ให้ scammer พิมพ์แชทผมไปเอาสคริปต์คนอื่นมานะ แต่ถ้าให้กด E แล้ว spawn NPC ผมทำเองนะ ไอ้นี่ก็ด้วยผมไปเอาของคนอื่น โอเค งั้นมาเริ่มกันเลย มา เริ่มเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนมันนะครับ อันนี้ก็คือกล่องของเรานะครับในนี้ผม banker ปืบมาเลยนะครับ นี่สคริปต์แล้วก็จะให้นี่นะครับ ให้นี่ชี้ไปที่ปุ่มของสมบัติ ก็จะเป็นปุ่มที่อยู่ข้างในตัวสมบัติ คือไอ้นี่นะครับ proximity prompt อันนี้นะครับ local button chest ก็ตั้งชื่อมันครับ อุ้ย button chest เท่ากับ workspace อุ้ย workspace ผมชอบเขียนผิด dot treasure ก็คือไอ้โฟลเดอร์นั้นครับ dot posted chest อันนี้ต้องเป็นอย่างนี้เพราะมันมีเว้นวรรคนะครับ ก็คือจุดไม่ต้องมีใส่แค่เป็นอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือชื่อ ถ้าเป็นตัวเว้นวรรคนะ แต่ถ้าไม่เป็นตัวเว้นวรรคก็จะจุดอย่างนี้ได้นะครับ จุด proximity prompt ก็คือ proximity prompt ก็คืออันที่ให้กดนะครับ button chest dot trigger ก็คือพอกดเสร็จแล้วอะครับ มันก็จะเข้าฟังก์ชัน ฟังก์ชันอันนี้ไม่ต้องตั้งชื่อ เพราะเรียกเข้ามาเลย แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันแบบนี้ จะต้องตั้งชื่อนะครับ นี่ อันนี้ก็คือชื่อมัน แล้วก็จะต้องมี end ด้วยทั้งสองอันนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้จะมีแตกต่างก็คือมีวงเล็บตรงนี้ แล้วหลัง end ก็มีวงเล็บนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเขียนชื่อด้วย พอ trigger เสร็จแล้วมันก็จะให้ spawn scammer มา ซึ่ง scammer เราเอาไปไว้ใน replicate storage นะครับ ไม่งั้นมันจะเสกออกมารัวๆไม่ได้เสกได้แค่ครั้งเดียวปึ๊บแล้วก็หายไปเลยนะครับ game dot replicate storage Dot scammer local local นี้ก็สร้างเป็น variable เหมือนเดิมนะครับ scammer เท่ากับ game dot replicate storage dot scammer ทับ clone ให้มันโคลนออกมานะครับ มาอยู่ที่ workspace ถ้าอยู่ใน workspace จะโคลนไม่ได้นะครับ มา scammer dot parent เท่ากับ workspace นะครับ ก็คือจะให้ไอ้ตรงนี้นะครับ มันมาอยู่ข้างใน workspace ตรงนี้ก็เข้ามาข้างใน ก็คือถ้าอยู่ใน replicate storage จะไม่เห็น แต่พออยู่ใน workspace จะเห็นนะครับ เอากลับเข้าไปไหม scammer dot pos เดี๋ยวตรงนี้ต้องให้เข้ามาด้วย แต่ player นี้จะเป็นตัว player ที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ไม่ใช่ตัว player ที่อยู่ใน workspace นะครับ จะอยู่ข้างในฟังก์ชัน player แต่ตัวที่ไปโดนอะไรอย่างเงี้ยคือ workspace แต่ตัวที่กดคลิกจะอยู่ใน player ตรงนี้นะครับ Scammer อ๋อ dot pos dot humanoid root part นะครับ ต้อง dot humanoid root part เพราะว่าอันนี้คือเป็นกรุ๊ป นี่เป็นกรุ๊ปอยู่ มันจะไม่มี position นะครับ search ไป มีแต่ origin position origin position ก็คือ position รวม แต่พอเปลี่ยนแล้วก็จะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันล็อกอยู่นะครับ นี่ก็เป็น humanoid root part แต่ humanoid root part เนี่ยจะมี position นะครับ position จะเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปที่ dot position อ๋อ dot position เท่ากับก็ตรง position ตรงนี้นะครับ มันไปอยู่ตรง player dot character นะครับ ก็จะชี้ไปที่ตัวใน workspace ไม่ใช่ตัวใน player ตรงนี้ครับ dot humanoid root part ก็คือตรงนี้นะครับ แต่มันไม่ขึ้นเพราะว่ามันยังไม่รู้ว่าตัวที่ trigger คือตัวอะไรนะครับ แต่ก็มีแค่เราคนเดียวที่ trigger ได้ เราก็เลยใส่ humanoid root part ไปนะครับ ไม่ต้องเช็คว่าตัวที่โดนมันเป็น part อยู่ใน workspace หรือเปล่านะครับ โอเค dot position มา interact for free robux ก็จะ spawn มาเลยนะครับ กดดิกปื้ม spawn มาอีก กดดิกปื้ม spawn มาอีก นี่นะครับ ก็จะได้ละ เอ้ย แล้วทำไมไม่เดิน อ๋อ ถ้าจะให้มันเดินผมมีอีกสคริปต์หนึ่ง จะเป็นสคริปต์ที่อยู่ในตัว scammer นะครับ ยังไม่ได้ใส่นะครับ เป็นสคริปต์ที่ให้เดินตามตัวนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ อยู่ใน scammer ไม่ได้ มันต้องอยู่ในสคริปต์นะครับไม่งั้นมันจะไม่รู้ว่าคนที่กดคือใคร ว่าถ้าจะให้สคริปต์อยู่ใน scammer ผมจะไปสอนในคลิปหนึ่งเลยนะครับ วันนี้ทำอย่างนี้ก่อนนะครับ scammer dot humanoid ทับ connect move to player dot actor dot humanoid root part นะครับ แล้วต้อง while to do ไม่ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะ move แค่แบบนิดเดียวแล้วก็ไม่ไปอีกเลยนะครับ นิดแบบเรามองไม่เห็นนะครับ ก็เลยต้อง while to do ให้มันทำตลอด นี่ก็เข้า while to do ลงมาใส่ end ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็เอาลงมาสคริปต์ทั้งหมดก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ มาลองดูกันว่าได้ผลไหม มา interact for free Robux enable to cast vector 3 อ๋อ ต้อง position นะครับ ต้องไป position ไม่งั้นให้มันตรงไปตรงเนี้ยนะครับ มันก็ไม่รู้ว่า position มันอยู่ตรงไหน pos dot position เอ้ยเจ้าเครื่องค้าง เกิดอะไรขึ้น Skip timeout อ๋อ นั่นไงลืม wait ครับ wait 0.1 ถ้าไม่ wait มันก็จะเดินมาแบบจนเครื่องคอมเราไม่ไหว เหมือน teleport มาเลยครับ ก็มันไวเกินเครื่องของเราไม่ไหว ก็เลยค้างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่ wait ครับ มันก็จะนี่เดินตามมา เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ให้ไปยืนตรงนั้นน่ะ มันเหมือนมี part ล่องหนอะไรอยู่ตรงนั้นเหรอ เฮ้ย ไม่มี part ล่องหนอยู่เหรอ อ้าวเฮ้ย ไง humanoid root part ผม อ๋อ humanoid root part มัน นี่ไง ทำไม humanoid root part มันมาอยู่ตรงเนี้ย มามามาเดี๋ยวผมแก้ humanoid root part มันก็อยู่ปกตินี่ มันไม่สคริปต์อะไรผมไม่รู้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสคริปต์ข้างในตัวมันหรือเปล่านะครับ อ๋อ ลืม ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นสคริปต์ข้างในตัวมันหรือเปล่า ก็อันนี้ผมก็ไม่ได้มีสคริปต์ให้มันแบบไปย้าย humanoid root part ครับ นี่ก็ย้ายแหละ แต่มันก็ย้ายทั้งตัวนะครับ ไม่ใช่แบบย้ายวึบเดียวแล้วไม่ย้ายอีกเลย มันก็ย้ายทั้งตัวแหละ แต่ไม่รู้มันไปทำอะไรถึงไปย้ายแค่แบบ มาถึงตรงตัวเราอย่างนั้นอะผมไม่แน่ใจ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ผมคิดออกละ ตัวปัญหาน่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราคอมเมนต์วันไว้นะครับ มา เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ผมชอบลืมเอาเข้า replicate อ่ะ เอาเข้า แบม มา มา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 กด E ได้หรือยังเนาะ จริงด้วย แต่ทำไม Humanoid Root Part มันมาแต่ตัว Scammer ไม่มา นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ถือว่าผลงานเสร็จสิ้นแล้วกันนะครับ โอเค งั้นวันนี้ ลาก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บาย